สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ให้สิทธิ์ชุดใหญ่กฤษดากาแมนนะครับอาจไม่ไปชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชียเพราะชุดใหญ่เลือกก่อน โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะเทรนเนอร์ทีมชาติไทยชุดU23 ปีได้ยืนยันแล้วว่ามาโน่ โพลกิ้งกุนซือของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับจะได้สิทธิ์ขาดในการเลือกตัวผู้เล่นก่อนหากว่านักเตะคนนั้นอยู่ในช่วงอายุไม่เกิน23 ปีที่จะต้องไปทำศึกชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 มิถุนายน โดยอดีตหัวหอกร่างยักษ์บอกว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่จะได้เลือกนักเตะก่อนเพราะในรายการชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชียไม่ได้มีตั๋วไปโอลิมปิกเป็นเดิมพันในครั้งนี้ฉะนั้นโอกาสที่กฤษดากาแมนจะขึ้นไปเล่นกับทีมของมาโน่ โพลกิ้งทีมชาติไทยชุดใหญ่มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเพราะเขามีรายการเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกรอบ 3 ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนี้ขณะที่โค้ชเอ็กซ์วัชพลแก้วผลึกล่ามของมาโน่ โพลกิ้งก็เปิดใจถึงเรื่องของกฤษดากาแมนเอาไว้ว่า แน่นอนว่ากฤษดากาแมนเป็นหนึ่งในหัวใจหลักในเกมรับของเราเหมือนกับตอนที่เขาเป็นหนึ่งในคีย์แมนพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2020 อย่างยิ่งใหญ่ฉะนั้นเราคงไม่พลาดที่จะเรียกเขาเข้ามาเล่นในรายการเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกรอบที่ 3 เพราะเราเองก็หวังที่จะกลับไปเล่นในรายการนี้ให้ได้ในปีหน้า โดยสำหรับเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกรอบ 3 จะทำการคัดทีมที่ไปแข่งรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม ในปี 2023 โดยในโถรอบที่ 3 จะมีการจับสลากในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ในปี 2565 ซึ่งก็ประกอบไปด้วย โถที่ 1 เมอุซเบกิสถาน บาห์เรน จอร์แดน คีร์กิสถาน ปาเลสไตน์ อินเดีย โถที่ 2 ตาจิกิสถาน ไทย ฟิลิปปินส์ เติร์กเมนิสถาน คูเวต ฮ่องกง โถที่ 3 เมียนมา อัฟกานิสถาน เยเมน มาเลเซีย มาลดีฟ สิงคโปร์ โถที่ 4 อินโดนีเซีย เนปาล กัมพูชา มองโกเลีย บังกลาเทศ และศรีลังกา ฮือฮาอาเซียนแข้งขวัญใจเมียนมาเคียงข้างเมสซี่ไทยบนถิ่นฟอนตาเร่ เป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยนะครับในแฟนฟุตบอลเมียนมาเทนมิยากิเคียงข้างเมสซี่ไทยในการซ้อมกับคาวาซากิฟอนตาเร่ทีมแชมป์ญี่ปุ่น โดยระหว่างการซ้อมนะครับก็มีการถ่ายทอดสด ผ่านทางเพจสโมสรคาวาซากิฟอนตาเร่โดยมีช็อตหนึ่งที่จับภาพไปที่เมสซี่เจธนาทิพย์สงกสินกับคู่เทนส์ มิยากิในการยืดเส้นยืดสายก่อนที่จะลงซ้อมให้กับทีมคาวาซากิฟอนตาเร่ โดยเทนมิยากิคือนักเตะลูกครึ่งญี่ปุ่นเมียนมาซึ่งเป็นแข้งขวัญใจของแฟนบอลเมียนมาเลยทีเดียวครับ เทนมิยากิมีคุณพ่อเป็นชาวเมียนมาและมีคุณแม่เป็นชาวญี่ปุ่น โดยอายุของเขาเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างมากของคาวาซากิฟรอนตาเร่ณตอนนี้ โดยโอกาสของเขากับคาวาซากิฟรอนตาเร่ชุดใหญ่ก็มีแล้วด้วยครับเทนมิยากิเติบโตมากับระบบฟรอนตาเร่อย่างเต็มๆ เขาอาศัยอยู่ในเมืองคาวาซากิและเล่นให้กับทีมฟรอนตาเร่ในเกือบทุกชุดก่อนที่จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ โดยเขาลงเล่นในศึกเจลีกไป 14 นัดทำได้แล้ว 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ และใน AFC แชมเปี้ยนลีกก็ยังทำได้อีก 1 ประตู ซึ่งแฟนบอลเมียนมาต่างเรียกร้องให้เทนมิยากิเป็นตัวแทนให้กับทีมชาติเมียนมาได้ไหม ซึ่งทางแฟนบอลเมียนมารู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างสูง เมื่อได้เห็นภาพของเทนมิยากิลงซ้อมคู่กับชนาธิปสรงกระสินธ์แข้งตัวรุกเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับ ก็เรียกได้ว่าอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นเองนะฮะ สื่อญี่ปุ่นตีข่าวโทรุโอนิกิทำไมกุญแจสำคัญฟอนโตเร่ในปี 2022 คือชนาธิป โดยสื่อในญี่ปุ่นนะครับตีข่าวถึงสาเหตุสำคัญฟอนโตเร่ในฤดูกาล 2022 คือกุญแจสำคัญทำไมถึงเป็นชนาธิปสรงกระสินธ์ โดยสื่อทางญี่ปุ่นได้เปิดบทสัมภาษณ์ของโทรุโอนิกิ ถึงเป้าหมายในการทำทีมคาวาซากิฟอนโตเร่ในฤดูกาล 2022 โดยพวกเขาจำเป็นจะต้องยกระดับทีมเพื่อที่จะเอา 4 แชมป์ให้ได้ในปีนี้ หนึ่งในนั้นก็คือถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีก แต่เมื่อถึงในการแข่งขันระดับเอเชียคาวาซากิฟอนโตเร่มักจะทำผลงานได้ไม่ดีนักในช่วงที่ผ่านมา โดยทั้งนี้โทรุโอนิกิวางเป้าหมายเพื่อที่จะเอาแชมป์ ACL เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยจากเดิมคาวาซากิฟอนโตเร่เป็นทีมที่มีการเล่นฟุตบอลเร็วอยู่แล้ว มีการส่งบอลการเชื่อมเกมด้วยสถิติที่สูงเป็นระดับท็อปของเจลีก แต่ทางโทรุโอนิกิจำเป็นจะต้องยกระดับด้วยการเพิ่มความเร็ว สปีดบอลให้กับทีมให้มากยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อที่จะเอาชนะทีมในระดับเอเชียบนเวที ACL และชนาธิปสรงกระสินธ์กองกลางจากประเทศไทยคือคำตอบ เขาคือกุญแจสำคัญที่จะสามารถช่วยยกระดับระบบทีมคาวาซากิฟอนตาเร่เพิ่มสปีดบอลของทีมให้เกิดขึ้นได้จริงโดยชนาธิปดาวรุกเจ้าของฉายาเมสซี่ไทย มีทักษะที่ไม่ธรรมดา มีความคล่องตัวสูงมาก มีสปีดบอลที่สูงมาก และที่สำคัญเขาถนัดทั้งสองเท้า สามารถเชื่อมเกมให้กับทีมได้ความรวดเร็ว และเขามีความสามารถในการออกบอลสั้นยาว และบอลยาวที่แม่นยำ เขาสนับสนุนทีมและสนับสนุนกองหน้าได้เป็นอย่างดี ชนาธิปจึงเป็นจุดสำคัญของโทรุโอนิกิ โดยเขามั่นใจว่าจะกวาด 4 แชมป์ในฤดูกาลนี้ แฟนช้างศึกได้แห่สองข้างทีมชาติไทยประเดิมคู่ชุดใหญ่ทีมลีกสูงสุดเดนมาร์กดวล SLF แฟนบอลทีมชาติไทยได้เฮนะครับโจนาธานเข็มดีปากกันหลังทีมชาติไทยในวัย 19 ปีลงชุดใหญ่กับทีมลีกสูงสุดของเดนมาร์กซึ่งได้ผนึกกำลังกับนิโคลัสมิเกลสันในเกมปรีซีซั่นพบกับสกิลเบอร์ IF ทีมในลีกสูงสุดของเดนมาร์กแนวรับดีกรีทีมชาติไทยนะครับในวัย 19 ปีโจนาธานเข็มดีได้ออกสตาร์ทในรายชื่อผู้เล่นตัวสำรองโดยนิโคลัสมิเกลสันลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ดีกรีทีมชาตินอร์เวย์ชุดเยาวชนทุกชุดว่าที่กองหลังทีมชาติไทย ถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริง 11 คนแรก โดยผลปรากฏว่าโอเนเซ่ BK นะครับพ่ายแพ้ให้กับซิคิวบอกไป 2-0 โดยซิคิวบอกนะครับได้ประตูนำไปก่อน 1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 13 และมาบวกเพิ่มนี้ห่างเป็น 2-0 ในช่วงครึ่งหลังนะครับ โดยนาทีที่ 78 นะครับ ซึ่งการที่โจนาธานเข็มดีและนิโคลัสมิเกลสันได้ประเดิมชุดใหญ่แบบแพ็คคู่ให้กับโอเนเซ่ BK ทีมในลีกสูงสุดของเดนมาร์กเป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีพวกเขาจะยกระดับศักยภาพความแข็งแกร่งรวมถึงซึมซับเกมรับสไตล์ฟุตบอลยุโรปเพื่อนำมาช่วยทีมชาติไทยในอนาคตเพื่อต่อกรกับทีมระดับเอเชียซึ่งทางมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำจะเรียกตัวนะครับนิโคลัสมิเคลสันและโจนาธานเข็มดีสองแนวรับจากโอเนเซ่ BK เข้ามาเป็นแกนหลักลุยศึกU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานนะครับ ก็เรียกได้ว่าก้าวสู่ขึ้นทีมชุดใหญ่แล้วนะครับเป็นนักเตะแห่งอนาคต นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 30 มกราคม